สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมาบรรยากาศร่มหนาวแห้งครับมื้อนี้หนาวสาวสีใส่เสื้อแขนยาวเลยพี่น้อง
<laughs> ใส่เสื้อแขนยาว
มาก้อยกุ้งพี่น้องก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
กุ้งกุ้งบ่เต้นเดะมื้อนี้
กุ้งบ่เต้นว่าว่าสิให้มันเต้นมันบ่เต้นครับมันเหย่าเบิดแล้วนะครับเหย่าจนเบิดนะครับใส่กับผักหลายอย่างโอ้จักผักอีหยังแหน่ผักกาดแหน่ผักข้าวตองบักถั่วพูบักถั่วบักแตงนะครับกับหมากมะละ
มักมะระ
มะละพี่น้องได้ สามสี่ หน่วยนะครับเอาบักพริกหน่วยมากัดนำมาบ่บ่ไรห่างมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกับบ่าวท้าว
บักพริก บักพริกคือเอามาทางข้อยวะ <laughs>
โต้ลมหนาวครับมื้อนี้ โต้ลมหนาวทางอำเภอนาตาลครับมื้อนี้ทางอำเภอนาตาลลมหนาวฝนตกแล้วก็หนาวแนวใดบุนี่ตกแล้วก็หนาวมามา
ข้าวผู้ละติ๊บเลย
ยุบนำกัน เข้าพุละติบเลยพี่น้อง
ข้าวถูกลมมันโลดปั้นบ่ ปั้นบ่เข้ากัน <laughs>
บนลมธรรมดาลมหนาวพี่น้องอื้อๆอยู่โอ้กรอบดีแฮะ
กุ้งใหญ่ข้อยบ่กินดิบ <laughs> บัดกุ้งฝอยคือกินดิบว่าซั้นวะ
อืม กุ้งใหญ่แล้วบ่กินดิบกุ้งมังกรแล้วบ่กินดิบมื้อนั้นบัดกุ้งฝอยแล้วกิน
มันตัวน้อยไปเนาะ
หืมเสียงลมแห้ง
อืม
ลมโตนทง
เอาบ่หมกถั่ว มันหนาวพี่น้อง <laughs>
หนาวเบียดกันไว้พี่น้องหนาวปีนี้ฮะตะพ่อหนาวแล้วพี่น้องอืมบีบน้ำมะนาวใส่จำน้ำมะนาวจังหน่อยเฮ้ยลมอีหยังมาหนาวคักแท้อืมข้าวเหนียวจนแห้งพี่น้องลมหลายปั้นยากจังหน่อย
เอาผ้าคลุมตุ้มไว้ก็ยังบ่อยู่อยู่
อืม ยามัน <laughs> หนาวมันเย็น
เบิ่งสิยุบ
อืมอืมยุบเบิ่ง ยุบคำใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ บรรยากาศมันอึมอึมครึมครับมื้อนี้ เอาว่าสิว่าจั่งใดล่ะ มันครึ้มบ่คือจั่งใดฝนก็มีครึ้มก็มี โอ้พี่พี่พี่ใบกอกพี่น้อง
อืม
ใบกอกอันนั้นนี่ใบกอกกินหมากที่เขาเอาไป
มะกอกน้ำ
กรอกน้ำกรอกน้ำ กรอกน้ำแต่อยู่เทิงโคกพี่น้องเอ้ย น้ำแต่ซื่อ แต่ว่า ปลูกเทิงโคก
มันเป็นหยังล่ะคือชื่อกอกน้ำ
หือ
มันมักน้ำบ่
อืม <laughs>
หยังล่ะ
ปากปาก
อืม
ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง
หนวดมันปัก
อืม ฝนคือย้อยนะว่าบัดนี้
ฝนย้อย
เอาเบิ่ง ข้อยสิพาเจ้ากินข้าวตากฝนมึง มันสิเป็นจั่งใด
มันก็เย็นเท่านั้นแหล้ว
เสียงลมสิแรงแหน่ครับพี่น้องเพราะว่าลมแรงอีหลี
ลมโตนทุ่ง
ลมโตนทง
อืม
คันบ่มีลมเนี่ยบ่ห่วย ฝนนี่เอ้อๆโลดแล้วนี่
เบิ่งข้อยสิลองกินผักกาด <laughs>
โอ้ยกินเบิ่ง
ลองเบิ่ง เผื่อมันแซ่บ <laughs> อืม มันเค็ม
เป็นจั่งใด หือ
<laughs> บ่คือ คือหมากถั่วกับหมากแตง <laughs>
หัว กินผักหลายๆตัวมันจั่ง
ข้อยก็กินหลายอยู่หมากถั่วกับหมากแตงข้อยก็กินหลายอยู่
อืม
กฐินหมู่น่ะ
กินผักหลายอย่างจะมีวิตามิน มักพริกผักพายหมู่น่ะ
ยำยาก ยำยาก
หือ
อันนั้นมัน หนวดมันปัก
อืม
หนวดหนวดกุ้งปัก
มันต้องตำจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวท้าวสิตำลองเบิ่ง เดี๋ยวสิจ้างกินมะระอยู่หน่วยละหมื่นเอา <laughs> จ้างหน่วยละหมื่น
เอาจั่งใดล่ะพี่น้อง
<laughs> งวดฝนก็ได้
หนาวหนาว
นะ ตากฝนกินข้าวมัน ถามว่าเป็นหยังคือบ่กินอยู่เทิงเรือน มันบ่ได้ฟีลตัวพี่น้อง <laughs> เขาเอิ้นว่าอิหยังมันเป็นคนละบรรยากาศ
คือกันกับกินกาแฟนี่แหละเนาะ
แม่น ต้องไปนั่ง
คือบ่ คือบ่กินอยู่ คือบ่กินอยู่เรือน
แม่น
ไปนั่งกินอยู่ร้าน
ประมาณนั้นพี่น้อง อืมแนมหน้าแนมหลัง
หนาว <laughs> มันหนาว มื้อหน้าคันมันหนาวแนวนี้มันสิได้เอาผ้าห่มมาตุ้มนำเด้อ
ข้อยว่าดังไฟกองยังไง
อืม
อาจสิมีเสียงลม อาจสิมีเสียงลมแหน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ อืม ฮ้อนบาบๆเลย
หือ
อัน หนวดกุ้งปักปาก
อืม
แล้วกินบักพริกมื้อนี้ เข้ากันคักปานหยัง
ฝนก็รินอยู่เบิดมื้อ
อืม รินน้อยๆ บ่รินหลาย
พอดีไปยากมายาก
อืม
พอดีบรรยากาศ อั่น ยามหรี่บ่ ยามปาหรี่
อืม เป็นหยังคือหยับเข้าใกล้กันนะพี่น้องมันหนาว <laughs> หยับเข้าใกล้กันมันหนาว อืม ตายแล้วบัดนี้ฝนถูกหน้าหน้า
หน้ากล้อง
หน้ากล้อง
ไปเช็ดแหน่ติ
หือ
เช็ดอยู่บ่
หือ
เช็ดแหน่ติมันสิมั่ว
มั่วบังพี่น้องอะ
อืม
เอาขึ้นตู้มา อืมปัดหน้ากล้องนิดหน่อยครับ ฝนถือกเดี๋ยวก็ถือกอีกแล้ว เอ้า คลิปนี้เอาแบบทุลักทุเลจังหน่อย <laughs> เฮ้ยลมหนาว
กางคันร่มก็บ่ได้
กังบ่ได้ลมแห้ง
ลมแรง อืม
แซ่บอยู่ น่าปักปาก อืม บีบมันง่ายก่อน อืม บ่าวมัก ติดเปรี้ยวตัวพี่น้อง
เปรี้ยวๆเผ็ดๆ
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยว
เค็มๆ
<laughs>
เอาบ่วงซดติล่ะเจ้า
อืม นั่นจะบ่อิ่ม
อิ่ม
เขาเฮียสะเลย
ผักกะปงได้บาง ชั่วโมงหนึ่ง มาถูกลมบัดนี้
อืมเสียงลมตัวเลย
ผักกาดอีกก่อนจักคำ
ลมมาเป็นหัวเป็นหัวพี่น้อง
เสียงโป่งๆปังๆเสียงเพิ่น วัยรุ่นเพิ่นเล่นบั้งไฟ
อืม อืมสดเอาดอก
มันขัดกัน
หืม
มันขัดกันดอกมันหนาว
อืมหนาว
<laughs>
อืม อร่อย
กอดข้อยแหน่
อืม
<laughs> กอดข้อยแหน่
อืม หน้ากล้องมั่วเลย
อืม
หน้ากล้องมั่ว
มันถูกเม็ดฝน
อืม มันถึงเม็ดฝนพี่น้อง
เผ็ด เทิงเผ็ดเทิงหนาวบัดนี้ เอ้อ ไคแน่แต่ว่าบ่ร้อน
เทิงเผ็ดเทิงหนาว เอาคลิป อี พี นี้คันแม่นมันอั่นมั่วมันหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อตากฝน ลงทุนตากใส่ฝนโลด
กินตากฝน กอไผ่จนเอน จักว่าลมค่อยลมแรงกอไผ่จนเอนพี่น้องเอ้ย
อืม
ยืนอยู่ก็จับถึง <laughs>
โอ้แซ่บอยู่เพิ่งกินเพิ่งเฝ้าย่านน้ำฝน
เตรียมเพลงโจ๊ะไว้ก่อนซะเด้อพี่น้อง
เศร้าแล้ว
<laughs>
เศร้าแล้วเดี๋ยวกันยิ้มมาอีกมันเปิดเพลงกับสนั่นอยู่เอาภารกิจไผมันเนาะพี่น้องเนาะก่อนผู้ใหญ่บ้านเราเปิดผู้ใหญ่บ้านเราก็เปิดเพลงแล้วเปิดเพลงแล้วเราก็สวัสดีครับพี่น้องบ้านของเฮาเลย
ถ้าบ่เปิดเพลงเขาว่าประกาศ อั่น แจ้ง อั่น มีคนตายเนาะ
อืม
ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม
อืม
พี่น้อง เอาแล้วบัด ผู้ใดน้อ
อืม
ฟังเอาเนาะ
มาเบิ่งแยงช่วยกันเด้อติ
อืม เปิดเพลงขึ้นยังไคแหน่เพิ่นว่า
เป็นการให้สัญญาณยุบเบิดก่อนเจ้าหรอก
ยุบโลด ปลาหมอสิอิ่มอะ
หึ
คำหนึ่งข้อยก็อิ่ม
อ้าว
มื้อนี้ข้อยมีของหวานมานำเดะ
อืม
หมากกล้วยสุก <laughs>
อืม
แม่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอาตอน
อืม นุ่มๆ
พอแล้วเด้อ
อืมขออีกคำหนึ่งแน่นๆเหมือนกันพี่น้อง
สดเอาเด้อจ้ะ
สดๆ เอา มั่วจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวท้าวแนมมึงก็คือ ตะมั่วอยู่
ได้กล้วยมาเป็นหวีเลยพี่น้องมื้อนี้ <laughs> คือสิบ่กินเบิดหวีดอกมื้อ บ่คือมักอันนี้
ตกลงสิกินกล้วยให้กินหวีอยู่
โอ๊ยกล้วยเขาเอิ้นเป็นหวี
อ๋อ
อืม
ตกลงมากล้วยให้หวีอยู่
เออแล้วแต่เจ้าสิว่าซะ
แห้งเพชรอยู่ว่าติพี่น้อง บอกเลยนะติ
สะนอสะนอ ปิดติบข้าวแล้วเปิดใหม่ก่อน
หืม
กินข้าวกับกล้วย
อืม
กินกล้วยกับข้าว
หืม อืม แห้งมั่ว อืม อดสาวนะพี่น้องเนาะ อืมมีสูตรนะ
เอาบ่ว่ากล้วย
มามัก <laughs> บ่อยาก อืม มั่วเบิดเลยพี่น้อง
กินเผ็ดเผ็ดลงกินกล้วยลงมัน จั่งบ่แสบท้อง
แกงเจ้าก็แซ่บอยู่
แซ่บแหล้วเนาะ
อืม ลาบบ่
อืม
อืม มากเลย
บักกล้วยเบิดสองหน่วย เอาเถาะฝนมาแรง
อืม ลาพี่ลาน้องก็ฝนมาพี่น้อง
หนาวหนาว
พอดีเลย โอ้ย ฮ้อนปากวาบวาบ นวดกุ้งปักแล้วก็กินพริกบัดนี้ เผ็ดดีปานหยังโอ้ยมั่วเบิดเลย เอา
เอาบ่น้ำ
หึ เรียบร้อย แล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
อืมเอา ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวมื้อนี้ทุลักทุเลจักหน่อยนะครับเทิงฝนเทิงลม เทิงหนาว นะครับนี่ฝนตกกำลังมาแห้งเอาลาพี่ลาน้องมองนี่เนาะพี่น้องเนาะเอาฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับคลิปนี้มักกะไลถือใจกระแจบ่าวท้าวเนี่ยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ